ข้าวเป็นกระติกเลยครับ
มาราดมา
แม่ชอบราดราดเลย เร่งรอบปั๊มเต็มกำลังนะครับ
เช้าๆนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะเมื่อวานคือนอนหลับดีมากๆนะครับเพราะว่า
เทสระบบน้ำ
เหนื่อยด้วยนะครับเห็นไหมเอ่ยข้างหน้าของผมนี่ก็จะเป็นแบบเรียกว่าต้นมะพร้าวน้ำหอมของบ้านแพ้วใช่ไหมครับที่น้องผมได้บอกไปนะครับเนาะ กำลัง รถมาแล้วนะครับพอดีจะย้ายต้นมะพร้าวเนี้ยไปปลูกวันนี้ผมแต่งชุดแบบ พร้อมแล้วพร้อมทำงานแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ก็ไปเดินไปตรงนี้นะครับตรงหน้าบ้านก็จะเป็น เจอน้องควายนะครับเยอะแยะไปหมดเลย
พี่พี่ถ้าใช้พี่เอ็มยกต้นมะพร้าว
แฟนฉันถามว่า ทำไมแกเหมือนเม็กซิกันจังเลยวะ <laughs> ก็ถามว่าเออ มีมัสตาร์ดเขาเรียกว่ามีหนวดอะ มีหนวดแล้วเหมือนเม็กซิกันอะ <laughs> ตอนนี้เราก็นั่งท้ายรถนะครับ นี่ไงน้องคนนี้ก็แบบ <laughs> ห้อยอยู่ มีถังน้ำด้วยนะ คือต้องบอกว่าถนนแถวนี้คือแบบ ฝุ่นตลบอบอวนอะ
เมื่อเช้าเอียงยานน้ำมันสีแลนด์
ข้าวเป็นกระติกเลยครับ
มาราดมา
แม่ชอบราดราดเลย
กินยังไงเนี่ยเหมือน
แม่กินต้มมาละสวย
เออมา
ต้มอยู่ไหนถ้วย
นี่อ่ะ
บัวตักข้าวไม่ต้องข้าวทัพพีเดียวพอข้าวออกอีก
อันนี้โป๊ะโป๊ะ
ต้มในหม้อ
เยอะไปเยอะไป
เอาออกอีกข้าวแล้วใส่น้ำต้มให้แก มาละกันไกล
ที่โต๊ะ เอาแต่มะระนะ
ทุ่งนานะครับวันที่ สองหรือสามเอ่ยนะครับนั่นแหละก็ อ่าพอดี ตอนนี้ก็ปลูก ต้นมะพร้าวได้ถึงไหนแล้วนะครับจะไปสัมภาษณ์นายช่างนิดหน่อยนะครับ นี่หลานๆอยู่ตรงนี้นะครับ มีน้องหมาด้วยจุ๊ดๆน้องหมา <laughs> ตอนเช้านะแดดก็ โอเคครับไม่ อ่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นช่วง อ่ามกราอะไรประมาณนี้นะครับมันจะ เย็นๆเนาะแต่บางทีคือลมไม่มีมันจะร้อนร้อนมากร้อนจริงๆนะครับ
เป็นวันที่สองของการปลูกมะพร้าวนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการเทสระบบน้ำไปแล้วนะครับ เทสระบบน้ำ ปั๊มสองแรงนะสองแรงนะครับปั๊มสองแรงก็ตอนนี้เปิด อยู่ที่ประมาณ เกือบ สามพัน รอบนะครับ ก็ตอนนี้หัวสปริงเกอร์ก็ไหลทุกหัวนะ นะครับ ไหลทุกหัวเลย ตอนนี้ก็ ปลูกไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับปลูกไปไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามร่องตามร่องสวนก็ร่องละยี่สิบร่องละยี่สิบต้นยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับยาวร้อยเมตรต้นละร่องละยี่สิบต้น ก็ระยะห่างก็ต้นละห้าเมตรห้าเมตรนะครับพอดีท่อขาดท่อขาดก็เดี๋ยวไปซื้อท่อเพิ่มอีกประมาณสองร้อยเมตร ตอนนี้ก็ เร่งรอบปั๊มเต็มกำลังนะครับเทสระบบน้ำ นะครับ
กี่พันรอบนายช่าง
ตอนนี้ปั๊ม แผงแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับตอนนี้ แผง สี่ห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์ ผลิตกระแสไฟตอนนี้มอเตอร์ใช้ใช้กินกระแสไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าโวลต์นะครับ กินกระแสไฟ เจ็ดจุดสอง แอมป์ แล้วก็ รอบมอเตอร์วิ่งได้ สองพันเจ็ดร้อย รอบครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ในระดับหนึ่งเพราะว่า มันไม่ใช่ไฟฟ้ามันเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์จากแสงอาทิตย์ ไฟแรง แดดแรงมากมอเตอร์ก็วิ่งเร็วนะ อันนี้แดดไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะวันนี้เพราะช่วงหน้าแล้งมันไม่มีฝนไม่มีแดดไอ้มันไม่มีฝน ต้องรดน้ำสองวันทีหนึ่งสามวันทีหนึ่งนะ ก็รู้สึกพอใจ กับ ระบบ ระบบน้ำครับตรงนี้ กับระบบ น้ำไหลก็ดีนะครับ เพียงพอ แต่อนาคตถ้าต้นมะพร้าวโตขึ้นก็ต้องเพิ่มหัว สปริงเกอร์ขึ้นไป ตัวละสองหัวนะครับ
โอเคครับนะวันนี้หลังจากเลิกงานมาวันนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อตอนนี้อยู่ที่สวายจีครับ
สวายจีกอยู่ไกลจากบ้านเราไหม
เอ่อสวายจีก็ ห่างจาก บ้านประมาณสิบสามกิโลครับ
สามโล
สิบสามกิโลนะตอนนี้มาตลาดกันก็
ตลาดเปิดทุกวันเนาะ
อืมตลาดสดเปิดทุกวันเลยครับ ตลาดสดเปิดทุกวันก็มีผักสดเยอะเลย โอเคนะได้ผักเยอะเลยนะครับเนี่ย ที่ร้านปลาก็มีปลานิลนะฮะ มีปลานิลเนี่ยชุดชุดละร้อยสี่สิบบาท ร้อยสี่สิบก็มี ร้อยสี่สิบก็มีเอ่อเครื่องเคียงนะน้ำจิ้มรสเด็ด
พร้อมเครื่องเคียงใช่ไหม
ความเครื่องเคียงน้ำจิ้มรสเด็ดร้อยสี่สิบกับร้อยสามสิบบาทนะที่เห็นอยู่ก็เป็นมะกอกนะครับมะกอกก็เราก็เอาไปตำ ตำส้มอ่ะ อีสานบ้านเรามันคือมันต้องตำส้มอ่ะมัน ใส่ปลาร้านะใส่ปลาร้าแบบใส่ปลาร้าเน้นๆอะไรอย่างเงี้ยของแบบ มะกอกมันทำแบบพอใส่ไปมันจะมี
ความฝาด
ความฝาด
ใช่ไหม
รสหวานด้วย รู้สึกอร่อยครับอร่อยมากเลยใช่แล้วข้าวตอกตอนนี้ร้านข้าวตอก
มีเป็นไฟด้วยใช่ไหม
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านเฟรนช์ฟรายนะครับผม ร้านเฟรนช์ฟรายนะ อันนี้เขาเรียกอะไรพี่นะ อ๋อไข่กระทะนะครับ ก็มาร้านน้ำพริกนะครับ นะครับ ก็มีน้ำพริกหลากหลายเลยนะ มีทั้ง น้ำพริกปลาร้าปลาทูกะทินะครับ แต่ผมมาชอบแมงดานะ ไม่ใช่ไม่ใช่แมงดานะครับ ใช่แมงดานะ ชอบไม่ใช่ <laughs> ชอบชอบเอ่อกินน้ำพริกแมงดานะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เอ่อขนุนครับ ขนุนอ่อน
ใช่ไหม
ครับ ถ้าภาษาอีสานบึกมี่นะ <laughs> ยายเอามายังไงเนี่ย อ๋อ ยายเก็บมา นี่ยายอายุป่านนี้แล้วยายจะขึ้นได้ยังไงเนี่ย อ๋อ เอาไม้สอย อ๋อ
ได้ด้วยเหรอ
เอาไม้สอยเอา สอยมาแล้วก็หักลงกำเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อกำสิบบาทเอง โอ้สิบบาทนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ถ้าไปขึ้นไปขึ้นเก็บเองก็อันตรายนะ ยายบอกสิบบาทนะ อุดหนุนยายสักอันหนึ่งนะครับ
ที่ออสเตรเลียแพงมาก
เท่าไหร่นะ
ไม่แน่ใจอ่ะคิดว่าน่าจะสิบดอลมั้ง
ร้อยหนึ่งเหรอ
สิบดอลก็ยี่สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยบาทปาด โอเคไปได้กับข้าวเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะครับครั้งแล้ว โอเค
ปลาทูอ่ะ
นะครับปลาทูก็มีนะครับ
การศึกษา
ไป
จ้า
เทส อร่อยมาก เราซื้อของก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ ซื้อของเยอะอยู่นะ หมดหลายบาทเลย <laughs> ก็เดี๋ยวไปต่อกันที่บ้านนะครับผม อ่ะโอเค แค่นี้ก่อน